มาอีกแล้วค่ะกับรถ rare item รุ่นนี้เริ่มหายากมากแล้วนะคะ ในท้องตลาด All New Isuzu D-Max Highlander สองจุดห้า วี จี เอส เกียร์ธรรมดา โฟร์ Wheel ปี สองพันสิบสาม นะคะ ทั้งแรงแล้วก็ประหยัดและที่สำคัญรถขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ รถเกียร์ โฟร์ Wheel ที่สามารถพาเราไปได้ในทุกๆเส้นทางเลย ราคาถูกมากด้วย สายลุยสายออฟโรดต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับเล็กกันแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานี พงษ์เจริญบริการค่ะ มาแล้วนะคะกับคลิปที่หลายๆ คนรอคอยนะคะ การแนะนำรถสวยเข้าใหม่นั่นเอง วันนี้เล็กก็ได้ยืนอยู่กับรถที่เรียกได้ว่าเป็นตัวตึงสายออฟโรดเลยค่ะ All New Isuzu D-Max Highlander สองจุดห้า วี จี เอส นะคะ และยังมาพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดา โฟร์ Wheel ปี สองพันสิบสอง อีกด้วยนะคะ เน้นใช้ลุยงานโดยเฉพาะเลย เพราะว่าคันนี้เขาเป็นรถเกียร์ โฟร์ Wheel รถขับเคลื่อนสี่ล้อที่ตอบโจทย์มากสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะที่ลุยได้ขึ้นเขาได้ต้องการรถที่สามารถขับขี่ไปในเส้นทางที่เดินทางยากนะคะ คันนี้เข้าไปได้หมดเลยนะ ยังไม่พอนะคะ คันนี้เขาได้เป็นรถกระบะแบรนด์ขวัญใจคนไทย Isuzu นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของความแข็งแกร่งทนทานค่ะ ใช้งานยาวๆได้สบายเลย
รถกระบะแบรนด์อีซูซุเขามีข้อดีหลายอย่าง ที่เด่นๆเลยที่เครื่องยนต์เขาทนทานมาก เครื่องแรงออกตัวไวใช้งานง่าย ศูนย์บริการเยอะด้วยค่ะ แถมซื้อไปใช้งานราคาก็ไม่มีตกง่ายๆอีกต่างหากนะคะ เหมาะกับงานบรรทุกของและงานเดินทางไกล ที่สำคัญคันนี้เขามาพร้อมกับของแต่งสไตล์ออฟโรดลุยได้เต็มที่เลย สีสันรอบคันก็ได้เป็นสีเทาที่ใช้งานนานๆไม่มีเบื่อค่ะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะที่มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่มีไฟ แอล อี ดี Daytime ติดตั้งมาให้อยู่ในโคมเดียวกันค่ะ ดูต่อกันที่ด้านล่างนะคะ คันนี้เขามีติดตั้งกันแข้งเพื่อกันกระแทกกันรอยใต้เครื่องให้แล้วลุยได้หายห่วง ด้านข้างด้วยความที่คันนี้เขาเป็นรถตัวสูงคิ้วโป่งล้อจะมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ ตัวล้อด้านล่างดูดีมากด้วยล้อแม็กแต่งขอบ สิบแปด ที่รัดมาพร้อมกับยางมอนสเตอร์เบอร์ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เป็นยางที่ออกแบบมาเพื่อสายลุยโดยเฉพาะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถที่มีไฟเลี้ยว built-in มาให้อยู่กับกระจกมองข้างเลยค่ะ มือเปิดประตูได้เป็นแบบโครเมียมแข็งแรงทนทาน ด้านล่างถึงแม้ว่าเขาจะเป็นรถตัวสูง แต่ว่าเรามีบันไดเสริมข้างให้แล้วขึ้นลงได้สบายค่ะ ที่สำคัญด้านหลังเองมีติดตั้ง roll bar ให้อีกด้วยเท่มากๆ กันชนท้ายเองก็มีติดตั้งให้แล้วพร้อมใช้งาน และมือเปิดท้ายนะคะได้เป็นแบบโครเมียม เช่นเดียวกันกับมือเปิดประตู ไฟท้ายนะคะได้เป็นแบบ แอล อี ดี ที่มีรูปโฉมโฉบเฉี่ยวเท่ๆตามสไตล์รถ All New ตัวกระบะกว้างขวางค่ะ สามารถขนของได้เยอะพอสมควรค่ะมาดูกันต่อที่ภายในห้องโดยสาร คันนี้เขาเป็นกระบะ Open Cab ตัวแคปสามารถเปิดได้ขึ้นลงได้สบายๆ เบาะหน้าและเบาะหลังได้เป็นเบาะสีดำวัสดุเป็นหนัง กระจกรอบคันนะคะ คันนี้ได้มีการติดฟิล์มใหม่มาให้แล้วทั้งหมด และกระจกหน้าซ้ายขวาเองสามารถขึ้นลงได้แบบไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยแบบ power หมุนง่ายดีไซน์จับถนัดมือ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าๆนะคะ ดูกันต่อที่ตรงกลาง คันนี้เขามีช่องเก็บของมาให้เยอะเลย ด้านบนหนึ่งช่องเครื่องเล่นตรงกลาง ได้เป็นเครื่องเล่นแบบจอระบบสัมผัส สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลง และมีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี มาให้แล้วด้วยค่ะ ระบบแอร์หมุนปรับความเย็นได้แบบแมนนวลใช้งานง่ายเข้าใจง่าย มาถึงจุดเด่นของคันนี้แล้วค่ะ อยู่ที่เกียร์เลย คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดค่ะ และยังเป็นเกียร์ โฟร์ wheel แบบไฟฟ้าที่สามารถหมุนปรับการใช้งานได้ที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงกลางเองมีช่องเก็บของให้ หนึ่ง ช่องและบริเวณด้านหน้าอีก สอง ช่องค่ะ ด้านบนที่บังแดดจะมีกระจกให้เฉพาะฝั่งขวาเท่านั้น ภายในห้องโดยสารเองมีไฟส่องสว่างให้มา สอง จุดด้วยกันค่ะ ไฟส่องแผนที่ หนึ่ง จุดและไฟในเก๋งตรงกลางอีก หนึ่ง จุดค่ะ
เติมสต็อกเพิ่มให้อีกคันแล้วกับอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับใครที่หารถกระบะสายลุยเกียร์ โฟร์ wheel เราแนะนำ All New คันนี้เลย เรียกได้ว่าเป็นรถที่เท่มากๆที่สำคัญมาราคาดีมากด้วยค่ะ คันนี้สนนราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ซื้อสดกับเราไม่บวกแวตเพิ่มไม่บวกค่าใช้จ่ายอะไรด้วยเพิ่มเติมค่ะ ที่สำคัญซื้อผ่อนคันนี้ผ่อนได้ด้วยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นเองนะคะ และเนื่องในโอกาสที่ช่วงนี้นะใกล้เทศกาลปีใหม่เข้ามาเต็มทีแล้วนะคะ ทางเราก็มีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากลูกค้าอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งผู้ซื้อได้รับส่วนลดมูลค่า หนึ่งหมื่น บาททุกคันนะคะ และผู้แนะนำยังได้รับค่าแนะนำกลับบ้านมูลค่า ห้าพัน บาทกันอีกด้วยค่ะ วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีหน้านี้เท่านั้นนะคะ ใกล้จะถึงแล้ว ใครที่เล็งคันไหนไว้นะ รีบสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ